รายการนี้เหมาะกับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
วาไรตี้ผีดุ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการวาไรตี้ผีดุแห่งช่องมูเตลู106 รายการที่จะรวบรวมความเชื่อและความหลอนมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันถึงหน้าจอทีวีครับ วันนี้ยังมีอีกหลายเรื่องที่คุณผู้ชมยังไม่เคยรู้เกี่ยวกับความเชื่อและความหลอนบนโลกใบนี้ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับช่วงแรกในช่วงสัมผัสสยอง
ช่วงสัมผัสสยอง
การเสียชีวิตของคนดังและดารา จะน่ากลัวแค่ไหนร้อนแค่ไหนไปชมกันในเรื่องจุดจบคนดัง
จุดจบคนดัง ย้อนรำลึกคนดังที่จากไป ผลงานยังคงตราตรึงในความทรงจำ จอห์น ดีแลน พระเอกดาวรุ่งยุค 90 ที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถพลิกคว่ำและถูกไฟคลอกบนถนนสุขุมวิท อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี เมื่อปี พ.ศ. 2538 เช้าของวันที่ 1 ธันวาคม ทุกสื่อต่างรายงานการเสียชีวิตของนักแสดงหนุ่มคนนี้ หากย้อนไปได้ ในยุคนั้น จอห์น ดีแลน คือนักแสดงวัยรุ่นที่กำลังโด่งดังแบบสุดขีด และในช่วงเวลาดังกล่าว เขากำลังถ่ายทำละครเรื่องเมื่อหมอกสลาย และยังไม่ทันได้ถึงฉากอวสาน จอห์นมีอันต้องจากไปอย่างไม่มีวันกลับมา โดยอายุเพียง 17 ปีเท่านั้น ชื่อเสียงและผลงานของเขายังคงฝากไว้เป็นความทรงจำ บิ๊ก D2B อุบัติเหตุทางรถยนต์ตกคูน้ำและเป็นเหตุให้นักร้องคนดังกล่าวเกิดการสำลักน้ำ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2546 ในช่วงเวลาดังกล่าว บิ๊กนอนรักษาตัวจากการเป็นเจ้าชายนิทราท่ามกลางความห่วงใยของแฟนคลับที่เฝ้ารอให้บิ๊ก D2B ตื่นกลับมาร้องเพลงให้พวกเขาฟังอีกครั้ง แต่สุดท้ายแรงปรารถนาไม่อาจยื้อลมหายใจของเขาไว้ได้ บิ๊ก ได้จากไปอย่างสงบเมื่อวันที่ 9 ธันวาคม พ.ศ. 2550 ถึงวันนี้เขายังคงเป็นที่รักของเพื่อนๆและแฟนคลับทุกๆคน
แล้วก็เพื่อนๆก็มาร่วมงานกันครับเป็นหนึ่งเดียวกันนะครับยังไงก็เราก็มีเวทีแสงสีเสียงพร้อมนะเพื่อให้เพื่อนๆได้ ร่วมสนุกกันนะครับ
โจ้นิสา โจ้นิสาวงศ์วัฒน์ เป็นนักแสดงหญิงชาวไทย มีภูมิลำเนาอยู่จังหวัดฉะเชิงเทรา เสียชีวิตจากการประสบอุบัติเหตุรถคว่ำที่ถนนรัชดาภิเษก เมื่อวันที่ 6 เมษายน 2538 ในขณะที่มีอายุได้เพียง 28 ปีเท่านั้น สร้างความโศกเศร้าเสียใจต่อครอบครัวและแฟนคลับวงการบันเทิงเป็นอย่างมาก เก๋บุญพิทักษ์ นางเอกยุค 90 ได้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ จุดเกิดเหตุบริเวณทางโค้งลงโป๊ะ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี เมื่อปีพ.ศ. 2538 ซึ่งในขณะนั้น เก๋บุญพิทักษ์ มีอายุได้เพียง 22 ปีเท่านั้น ก่อนหน้าที่จะเสียชีวิต เธอได้รับเลือกให้รับบทใจเลิงในละครเรื่องเพลิงบุญ ถือเป็นการพลิกบทบาทที่ท้าทายการเป็นนักแสดงของเธออย่างมาก วันนี้ชื่อของเก๋บุญพิทักษ์ยังคงตาตึงใจ ของคนวงการบันเทิงไทย ปูวิชุดา นางเอกดาวรุ่งในยุค 90 ที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถคว่ำบนถนนบางนาตราด บริเวณทางโค้ง หรือที่รู้จักกันดีว่าโค้งร้อยศพ เมื่อปีพ.ศ. 2536 ขณะนั้นเธอมีอายุเพียง 19 ปี และกำลังมีชื่อเสียงที่โด่งดังเป็นอย่างมาก จากละครเรื่องอรุณสวัสดิ์ทางช่อง 7 ข่าวดังกล่าวนำมาซึ่งเสียงร่ำไห้ของทุกคนที่รักเธอ วันนี้เธอยังคงอยู่ในความทรงจำของแฟนคลับไม่ลืมเลือน
เห็นจะไม่จำเป็นซะละมั้งมาลี เขามีคนช่วยอยู่แล้วนี่
ว่าทุกๆอย่างจะเปลี่ยนแปลงจากนี้ไป และต่อไปนี้จะไม่มีใคร ฟ้าได้ส่งให้สองเรามาเกิด และส่งให้เรา
นิวอาทิตย์นายแบบหุ่นดีและเป็นนักแสดงภาพยนตร์อีกหลายๆเรื่อง ที่ครองใจแฟนๆเป็นอย่างมาก และเขาก็ได้จบชีวิตลงด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์ ที่แยกถนนปฏิพัฒน์พระราม 6 กรุงเทพมหานคร ทำให้เป็นที่โศกเศร้าเสียใจเป็นอย่างมาก ซึ่งขณะที่เสียชีวิต นิวอาทิตย์มีอายุเพียง 23 ปีเท่านั้น และเขาก็ยังคงเป็นที่จดจำของแฟนคลับตลอดมา
ถ้าอย่างนั้นวันนี้ผมขอเป็นเจ้ามือตลอดวัน
เรื่องสุดท้ายของช่วงแรกเป็นความน่ากลัวของคนกินคน นั่นก็คือซีอุยนั่นเอง เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเราไปรับชมพร้อมกันเลยครับ
ซีอุย เรื่องราวอันเป็นจุดเริ่มต้นของตำนานสุดสะพรึงเกี่ยวกับซีอุยมนุษย์กินคน เกิดขึ้นหลังจากเขามาตั้งรกรากในเมืองไทยได้ 8 ปี เมื่อเกิดเหตุฆาตกรรมสะเทือนขวัญ 7 คดี ในช่วงปีพ.ศ. 2497 ถึงปีพ.ศ. 2501 โดย 4 คดีแรก เกิดเหตุที่อำเภอทับสแก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ส่วนอีก 3 คดีได้เกิดเหตุที่จังหวัดนครปฐม กรุงเทพมหานคร และระยองตามลำดับ ในจำนวนนี้มีเด็ก 6 รายถูกฆ่า โดยล่ำลือว่าอวัยวะภายในได้หายไป วันที่ 27 มกราคม พ.ศ.
2501 ซีอุยขณะนั้นอายุได้ 19 ปี มีอาชีพรับจ้างทำงานในสวนจังหวัดระยอง ถูกจับด้วยข้อกล่าวหาว่าฆ่าเด็กชายคนหนึ่งที่พ่อใช้ไปซื้อผักที่ไร่ของซีอุย เนื่องจากพ่อของเด็กออกตามหาและพบซากศพกำลังถูกเผา โดยตับและหัวใจอยู่ในตู้กับข้าวของซีอุย และเขาก็รับสารภาพในที่สุดหลังจากถูกจับ เรื่องราวของซีอุยกลายเป็นข่าวใหญ่ในหนังสือพิมพ์รายวันทุกฉบับ ในรายงานข่าวเล่าคำให้การของซีอุยว่า ตอนเด็กๆเขาตัวเล็กจึงมักถูกรังแกอยู่ตลอด จนกระทั่งได้พบกับนักบวชคนหนึ่ง บอกว่าถ้าเอาหัวใจและตับของคนมากิน จะทำให้มีกำลังฮึกเหิมกล้าสู้คน ซึ่งซีอุยก็ยังไม่กล้า กินแค่หัวใจและตับของสัตว์เท่านั้น แต่หลังจากถูกเกณฑ์เป็นทหารและถูกข้าศึกล้อมจนอดอยาก นั่นเป็นครั้งแรกที่เขาได้ผ่าศพเพื่อนทหารกินประทังชีวิต เรื่องราวของซีอุยไม่ได้จบเพียงแค่นั้น ภายหลังได้มีผู้สนใจพยายามค้นหาความจริง เกี่ยวกับเรื่องนี้ โดยเฉพาะจากพยานหลักฐานคำให้การต่างๆ พบว่ามีเงื่อนงำหลายอย่างที่เป็นไปได้ว่าซีอุยอาจไม่ได้เป็นคนก่อคดีทั้งหมด และเขาก็ไม่ได้มีสภาพจิตผิดปกติที่เรียกกันตามภาษาชาวบ้านว่ามนุษย์กินคน
ในช่วงต่อไปจะเป็นช่วงที่เรารวบรวมคลิปหลอนๆคลิปที่น่ากลัวที่ถูกบันทึกไว้ในโลกโซเชียลมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันในช่วงหลอนออนโซเชียล
วาไรตี้ผีดุ วาไรตี้ผีดุ
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการวาไรตี้ผีดุในช่วงหลอนออนโซเชียล ช่วงนี้เราจะรวบรวมคลิปหลอนๆจากทั่วทุกมุมโลกมาให้คุณผู้ชมได้สัมผัสกับความหลอน
ช่วงหลอนออนโซเชียล
คลิปแรกเป็นคลิปที่ถูกบันทึกเอาไว้ และถูกเผยแพร่ในโลกออนไลน์ จะน่ากลัวและหลอนแค่ไหนไปรับชมกันเลยครับ
คลิปนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดแห่งหนึ่ง เมื่อกล้องวงจรปิดได้บันทึกเหตุการณ์ที่เหนือคำบรรยาย ชายหนุ่มที่เคลื่อนที่ได้รวดเร็วราวกับเขาไม่ใช่มนุษย์ เหตุการณ์นี้เป็นภาพที่บันทึกได้จากกล้องวงจรปิด ทุกอย่างดูปกติดี ดูเหมือนจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย แต่กลับมีบางอย่างผิดปกติกับผู้ชายที่เปิดประตูออกมา ชายคนนี้เคลื่อนที่ได้รวดเร็วจนกล้องแทบจะจับภาพไม่ได้เป็นเหตุการณ์ที่ไม่น่าเชื่อเลย
คลิปที่ 2 เป็นคลิปที่หลอนและน่ากลัวมาก จะหลอนแค่ไหนไปรับชมกันเลยครับ
คลิปประหลาดนี้ถ่ายได้จากกล้องโทรศัพท์มือถือ บนท้องฟ้าที่สดใสนั้น กลับมีบางอย่างที่เคลื่อนไหวอยู่อย่างแปลกประหลาด มันเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระราวกับมีชีวิตมันคือสิ่งใดกันแน่ คลิปนี้ถ่ายติดอะไรบางอย่างที่ผิดปกติบนท้องฟ้าได้ ลักษณะเหมือนกับกลุ่มควันแต่สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างแปลกประหลาด ดูแล้วลักษณะกำลังเหมือนคนกำลังว่ายอยู่บนอากาศเลยทีเดียว
คลิปที่ 3 เป็นคลิปที่หลอนและน่ากลัวเป็นอย่างมาก และถูกบันทึกเอาไว้ เผยแพร่ในโลกออนไลน์จะน่ากลัวแค่ไหนไปรับชมพร้อมกันเลยครับ
บนถนนที่เราขับรถไปเราอาจไม่รู้ได้เลยว่าจะพบเจอกับอะไรบ้าง แต่ในคลิปนี้คงไม่ใช่สิ่งที่เราคาดหวังจะพบเจอกับมันอย่างแน่นอน เธอที่ปรากฏในคลิปนี้คงอยากจะร่วมเดินทางไปกับเรา ถนนสายเปี่ยวที่มืดมิดและน่าวังเวงสายนี้ บรรยากาศที่น่าชวนสยองแบบนี้ ก็ไม่แปลกถ้าจะมีสิ่งที่ไม่คาดคิดโผล่ออกมาให้เราได้สัมผัส หญิงสาวชุดขาวที่ปรากฏออกมา คงอยากจะร่วมเดินทางไปกับเราอย่างแน่นอน
คลิปที่ 4 ถูกบันทึกเอาไว้เหมือนมีบางสิ่งบางอย่างที่น่ากลัวเป็นอย่างมาก จะร้อนแค่ไหนคุณผู้ชมไปรับชมพร้อมกันเลยครับ
เมื่อบ้านที่เราอยู่คนเดียว ไม่ได้มีเราแค่คนเดียว มีบางอย่างอยู่กับเขาที่บ้านตลอดเวลาและคอยเฝ้ามอง มันแอบดูอยู่ที่นอกระเบียง คนนี้ พบความผิดปกติในห้องของเขาอยู่คนเดียว เขาจึงรีบไปล็อกประตูไว้และถอยออกมาดูสิ่งที่เขาได้ยิน ก็พบเข้ากับเงาสีขาวปริศนาที่อยู่ข้างนอกประตู ลักษณะเหมือนใบหน้าที่มองจับจ้องมาทางนี้อย่างน่ากลัว
คลิปที่ 5 เป็นคลิปที่หลอนและน่าขนหัวลุกเป็นอย่างมากเลยนะครับ หลอนเป็นอย่างมากเลย จะน่ากลัวแค่ไหนไปรับชมพร้อมกันเลยครับ
ในผืนป่าอันกว้างใหญ่มีปริศนามากมาย สิ่งที่เขาได้พบเจอน่ากลัวยิ่งกว่าสัตว์ร้าย วิญญาณหญิงสาวปรากฏตัวออกมาให้เจออย่างชัดเจน ระหว่างที่เดินสำรวจป่าอยู่นั้นไฟหน้ารถก็ได้สาดไปตรงต้นไม้ต้นหนึ่ง กลับพบบางอย่างที่ผิดปกติได้อย่างชัดเจน บรรยากาศที่ชวนวังเวงก็ปรากฏวิญญาณหญิงสาวโผล่ออกมา ภาพช้าที่เราเห็น คงไม่ต้องอธิบายอะไรให้มากมาย
คลิปสุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับ เป็นคลิปที่หลอนและสั่นประสาทขนหัวลุกมากเลย จะหลอนแค่ไหนสยองแค่ไหนไปรับชมพร้อมกันเลยครับ
โรงเรียนนี้มีประวัติมากมายที่ชวนขนลุก ความน่ากลัวซ่อนอยู่ในโรงเรียนแห่งนี้ และเมื่อเขาสำรวจไปเรื่อยๆ ก็พบเจอเข้ากับวิญญาณในเวลากลางวันแบบชัดๆ ระหว่างที่เขากำลังเดินสำรวจอยู่ในโรงเรียนร้างแห่งนี้ ในเวลากลางวันแสกๆ เขาก็ได้พบเข้ากับอะไรบางอย่างที่น่ากลัวยิ่งนัก ในมุมมืดของห้องเรียนที่กำลังนั่งจ้องสู้กล้องกลับมา ชายคนนี้คงจะช็อกไปอีกหลายวัน หลังจากที่เจอกันแบบชัดๆขนาดนี้
ก็จบไปแล้วนะครับคลิปหลอนๆในวันนี้หลอนน่ากลัวเป็นอย่างมากเลยนะครับถ้าคุณผู้ชมอยากรับชมความหลอนและสัมผัสความสยองเปิดมาเลยที่ช่องมูเตลู106 รายการวาไรตี้ผีดุพร้อมจะจัดความน่ากลัวความสยองให้คุณผู้ชมถึงหน้าจอทีวีกันเลยครับ เชื่ออย่างมีปัญญาศรัทธาอย่างไม่งมงาย วันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
วาไรตี้ผีดุ